เอามาดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับสำหรับ E 3 14ในครึ่งหลังมีการแก้เกมแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนเอาทางเจี๊ยบลงมาครับแทนเบียร์ครับแล้วขยับ แปะเนี่ยลงมาเล่นต่ำในตำแหน่งเบียร์แทนครับ เอาแล้วไปส่งให้จังหวะนี้ E 3 14ยิงไม่ผ่านโอ้โหชันแลบครับ จังหวะสุดท้ายพยายามจะไปแย่งกลับมาไม่ได้ครับออกหลังไปแล้วครับ โอ้เช่นเดียวกับทางด้านผู้การครับครึ่งหลังนี่ตอนนี้เอาแจ็คลงมาครับ โอ้แทงมาแจ็คโอ้โหลูกนี้ควบหน้าตั้งมาไม่ทันโอ้มิดเตะทิ้งเลยครับ นี่ให้ตามช่องเลยครับโอ้เห็นเพื่อนวิ่งทำทางอยู่ครับ โอ้ให้ตามช่องมาลูกนี้ยังถือว่าสกัดได้ดีครับทางด้านผู้สาประตูของ E314 ครับมิก อ่านเกมอยู่แล้วโอ้โหแต่ลอดขามาแต่ว่าไม่ได้ครับไปแตะเข้าทางเอง ตามงานจังหวะ2ได้ด้วยครับผู้การแจ็ค ให้แตกแล้วลูกนี้เปิดมาเอ้าแล้วตู้โหนี่ครับจังหวะสุดท้ายเกือบได้ครับ แม่จะให้ทางนั้นโอ้แต่ว่าไม่ถึงครับปูแต่บอลกลายเป็นเกือบจะดีครับปูลูกนี้ยังปฏิเสธออกไปได้ครับผู้สาประตูครับ เดี๋ยวแม่งดาวเดี๋ยวดังอีก เตะมุมทางด้านซ้ายครับเปิดครอสมาลูกนี้แจ็คหนึ่งโอ้โหเหลือเชื่อครับไม่ได้ครับปูนี่เหมือนบาโลเตลลี่หม่งเมื่อคืนเลยครับ หม่งแล้วไม่ได้เหมือนบาโลเตลลี่เดะเลยครับ แต่หน้าตาแจ็คนี่คงไม่เหมือนครับบาโลเตลลี่ครับ แล้วยังได้เป็น corner kick ทางด้านฝั่งขวาครับของผู้การครับตอนนี้กดดันหนักแล้วครับ ดูครับเปิดครอสมาแล้วแจ็คอีกแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับแก้ตัวสำเร็จโอ้โหแจ็คลูกนี้เจ้าเวหาเลยครับแม่ดูครับไอ้หนุ่มผมทองครับเอาแล้วครับหางลิ้นครับ โอ้ดูครับ แม่จังหวะแรกนี่ปฏิเสธได้แต่คราวนี้โอ้โหเน่งๆเลยครับ โอ้ดูครับพี่สำเพ็ง14เจอลูก set piece เข้าไปครับโอ้ช็อตดื้อๆเลยครับ เป็น1-0ครับโดนสะกิดครับโอ้โหขอโทษเพื่อนด้วยครับ โอ้โหต้องบอกว่าแม่แจ็คมาถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับนี่เปลี่ยนลงมาครึ่งหลังครับ อยู่ไม่ถึง3 นาทีทำประตูแรกได้แล้วครับโอ้โหดูครับถือว่าวันนี้มาลงสนามในครึ่งหลังนี่เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องเลยครับ แล้วมาดูเซตพีลูกนี้ครับ ของอีสามเพชร14 แล้วฟรีคิกปะ ยิงเองแล้วโอ้โหเปลี่ยนทางไม่โดนครับมาอ้นไอเดียนี่ดีแล้ววิถีบอลเนี่ยมันไม่ตรงกรอบครับพยายามจะสะกิดให้มันเปลี่ยนทางครับโอ้แต่เตะไม่โดนนะลูกนี้แม่ถ้าโดนนิดนึงเนี่ยมีโอกาสได้ประตูเลยครับ เป้มงทิ้งออกมาหาจอยทางขวาครับ ให้ตรงกลางมาเจี๊ยบ เปิดจังหวะเดียวไม่ผ่าน เอ้าครับอีกแม่วันนี้โอ้ดูครับเท้าซ้ายทะเลาะกับเท้าขวาเป็นว่าเล่นเลยครับหลายๆทีม เก็บได้ครับอาละขวด หลบมาเองครับขวด เราให้มาเจี๊ยบจับไม่ดีครับลูกนี้ โอ้ดูครับปีสำเพ็งตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับต้องหันมาเน้นเกมรุกมากกว่าเดิมครับ ไปทิ้งออกมาข้างหน้าครับ อ้นจับบอลยาวเกินไปครับ โอ๊ต มาจับห่างตัวอีกดูครับ ขวดแม่ไม่ได้ครับโอ้แล้วเป็นบอลทุ่มของธนผู้การด้วยครับแม่ เปลี่ยนทุ่มครับผู้การ ทุ่มไกลว่าจะให้แจ็คลูกนี้ ยังโดนเตะทิ้งครับ ผู้การนี่มีบทเรียนมาแล้วเกมที่แล้วก็นำก่อน3ประตูครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ มีบทเรียนในเกมที่แล้วต้อง เน้นกว่าเดิมครับ ทุ่มไกลมาโอ้โหเป้าหมายพี่แจ็คแล้วตอนนี้ โอ้โห ยิงสวนเลยนะทางด้านแท็กครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้าย เลนสั้นครับดูครับอีสามเป็นสี่ขวดโอ้เจอฝนตกแบบนี้อีสามเป็นสี่เกมช็อตเหมือนกันครับ มา จะไปเองแล้วให้ทางซ้ายมาขวด โอ้จะให้คืนไม่ดีครับโอ้ดักสวย เราเสียบอลครับแกล้งกันเองโอ้โห ไปแกล้งกันเองนะลูกนี้มา เอาแล้วเป็นบอลพุ่งโอ้โหอีสามเป็นสี่ดูว่าตอนนี้แม่งงกันใหญ่แล้วครับ ไปมุมครับทางด้านซ้ายครับอีสามเป็นสี่ เปิดเสาแรกเตะทิ้งได้ครับแท็กจังหวะสอง ตามที่บอลโอ้โหแล้วถึงก่อนครับล็อกโอ้โหเดียวเดียวแล้วโอ๊ตยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจังหวะนี้โอ๊ตโซโล่คนเดียวอย่างแบบโมเรโน่เมื่อคืนเลยครับแม่ โอ้ดูว่าแม่การโซโล่แต่ครึ่งสนามครับเมื่อสักครู่ครับโอ้ทางด้านขวาครับ ถ้ายิงเข้านี่สวยงามเลยครับ มาอีกแล้วครับอีสามสี่เจี๊ยบจับบอลวันนี้จับไม่อยู่เลยครับดูครับโอ้เจอสภาพสนามแบบนี้เอาแล้วขวดจับยาวครับ ยิงครับฉลับโอ้โห พุ่งไกลมาลูกนี้แม่พี่เจี๊ยบดูครับวันนี้จับบอลไม่อยู่เลยครับ เตะทิ้งออกมาโอ้ปล่อยไหลแล้วแม่มันแรงเกินไปครับตรงนี้ ให้มาเอาไม่มีใครยังมีปะมาเก็บได้ หลบไปสวยปะล็อกอีกทีนึงเข้าในแล้วจ่ายยิงช้าเกินไปครับแม่ลูกนี้ติดบล็อกแตกแล้วโอ้โห โอ๊ต จะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ จะเปลี่ยนตัวบอกผู้ตัดสินครับ ขอเปลี่ยนตัวก่อนครับ ใครจะเปลี่ยนมาลงรอในสนามเลยครับ ให้ออกมาทางขวาครับปะเข้าในมาแล้วจังหวะนี้เจี๊ยบ โอ้โหง่ายเกินไปครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ ให้ออกมาทางขวาครับจอย โอ้โหเปิดลูกนี้ไม่มีหางเสือครับ จะขอเปลี่ยนตัวครับ คนจะเปลี่ยนเนี่ยมารอที่กลางสนามได้เลยครับด้านในครับผู้ตัดสินจะได้ทราบด้วยครับ เปลี่ยนอีกคนนึงครับตอนนี้ครับสำหรับคณะผู้การครับ ก็ต้องพยายาม rotation ตัวผู้เล่นครับวันนี้ครึ่งหลังเนี่ยเริ่มจะทยอยมากันแล้วครับ ตอนแรกเนี่ยยังมากันเลยว่าไม่ครบครับ ขึ้นมาเองครับแล้วให้จังหวะนี้เจี๊ยบยังได้ครับ จอย จะไปทางแค่แล้วเปิดโอ้โหเพื่อนเข้าไปข้างในครับ ขวด ดูว่าแหมท่าหลอกกันดูครับจังหวะนี้จ่ายบอลไม่ผ่านครับ แล้วดักสวยครับให้มาตรงกลางไม่ถึงแป๊ะอีกแล้ว เป้กระดกต่อมาลูกนี้ แปะกระดกโอ้โหเนี่ยไปฉลับแป๊กครับ จะขอเปลี่ยนตัวเข้าสนามครับ มารอเลยครับตัวเปลี่ยนมารอเลยครับ โอ้ว้าวต้อง สลับกันเล่นบ้างครับตอนนี้แรงเริ่มจะหมดครับไปใช้พลังงานเยอะครับเกมแบบนี้ แล้ว corner kick ทางขวาครับ เปิดไปเสาสองลูกโอ้โหลูกนี้เทคไป ฉลับครับโอ้โหนี่ถ้าไม่ฉลับมีโอกาสเข้าประตูสูงเลยครับ โอ้โหนี่เทคโหม่งสวยเหมือนทางด้านแจ็คเลยครับทางด้านเจี๊ยบครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ไปติดบล็อกครับ ถ้าไม่มีตัวตามไปบล็อกเนี่ยน่าจะเข้าไปแล้วครับเมื่อสักครู่เสาสอง ดูครับยังไงครับวิ่งโฉบไปโฉบมาอยู่เสาแรก เอาแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาข้างหน้าคนเดียวกระโดดไม่ไปไหนครับเอ้าสองคนไปแย่งกันเองครับลูกนี้กระโดดอีกทีนึงมงแช็คไม่ดีแล้วมงมาลูกนี้ ปั๊มนั่งแจ็ค ไปได้ครับแจ็คแล้วให้ลูกนี้ไม่ผ่านครับโอ้โห แล้วจะสวนกลับ เตะทิ้งออกมา ฉลับครับแล้วเช็ดมาลูกนี้ขวดจับลั่นครับยังได้เจี๊ยบ ขวดโอ้โหจ่ายบอลไม่ผ่านครับ เลนสั้นครับ ดูครับจี้เข้ามาให้ทางซ้ายโอ้โหว่างเลยครับขวด ปั่นโค้งมาโอ้ยกึ่งยิงกึ่งผ่านผู้รักษาประตูรับหลุดครับ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวอีกครับโอ้โหดูครับเปลี่ยน ไปหน้าอีสัมเพลงบ้างครับโอ้โหเอาเบียร์ลงครับถอดอ้นครับ เนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างครับเกมลุกในแดนหน้าครับเนี่ยต้องเอาตัวสดๆลงมาครับ เบียร์ในครึ่งแรกเนี่ยไปใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองยิงลูกนี้ฉลับเอ้าแล้วไม่โดนครับโอ้โห ไม่โดนครับลูกนี้ จะบอกว่าทักบอลครับผู้ตัดสินมองว่าเป็นโกลคิกครับ เวลายังเหลืออีกเยอะครับเพราะฉะนั้น สกอร์แบบนี้ครับยังเรียกว่าลูกผีลูกคนอยู่ครับสำหรับผู้การ ถ้าทำเพิ่มไม่ได้ก็จะเสียไม่ได้เหมือนกันครับเอาแล้วโอ้โหมองไปชนคานครับ โอ้จังหวะนี้มองเกือบจะเข้าประตูตัวเองครับทางด้านอีสาน14ครับ เราให้มาลูกนี้ถึงหรือเปล่าปั๊มบอลเอาชนะมาได้ครับซ้ายมีขวามีให้ทางขวาครับเบียร์เปิดไปลูกนี้โอ้โหต้องชมแท็กครับ โอ้โหไม่มีแท็กลูกนี้นี่ โอ้ลูกนี้ถ้าไม่มีแท็กในเหมือนทางด้าน จอร์แดนเฮนเดอร์สันส่งให้สเตอร์ลิงเมื่อคืนเลยครับ โอ้โห แล้วเตะมุมทางขวาครับของทางด้านอีสามเป็นสี่ corner kick ครับต้องเน้นแล้วครับลูก set piece เอ้าแล้วแม่ไปจับครับ เหมือนจะไหลให้ตัวหลังครับ แม่แล้วจ่ายไม่ผ่านแท็กเตะทิ้งแล้วชันแลบได้เป็นลูกทุ่มด้วยครับโอ้โห ยังนำอยู่1-0ครับตอนนั้นผู้การครับจากลูกโขงของแจ็คครับ ปุ่มไกลครับ เก็บได้ด้วยครับผู้การโดนแย่ทิ้งออกมาแจ็ค เปิดชันแลบไม่ดีครับลูกนี้ขวด ขอสั้นมาเบียร์ เบียร์ โอ้ว่างเลยเจี๊ยบตรงกลางครับดูครับไปต่อแล้วเข้าขวาไหลมาแล้วลูกนี้เปิดแล้วโอ้โหเสาแรกครับแม่ไปตรงตรงเสาตู สาดโด่งมาก็โอ้โหลึกไปเยอะเลยแล้วลูกนี้บอลออกไปเองครับ จบจากเกมคู่นี้จะเป็นเกมระหว่างทางด้านปาหมีกับเสมหะครับต่อจากคู่นี้ครับ เอาให้มาตรงกลางครับ เอาล็อกลอดขามาสวยแล้วโอ้โหลูกนี้ใหญ่กว่าครับดูครับ แล้วฝ่ามาข้างหลังครับ ขวดนี่เนี่ยเหลี่ยมเสียเปรียบแล้วมันเจ็บฟรีลูกนี้โอ้เนี่ยเหลี่ยมตัวเองเสียเปรียบแล้วพยายามจะไปกระแทกครับ เอามาดูฟรีคิกครับโอ้จะเป็นแท็กหรือเปล่าครับเท้าซ้ายครับ กำแพงแค่2ครับทางด้านอีสาม14แล้วแจ็คดูครับไปอยู่ในกรอบเขตโทษ โอ้แท็กยิงเองครับแล้วไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ ยังนำอยู่1-0ครับทางด้านผู้การครับโอ้โหอีสาม14อย่างน้อยๆเกมนี้ต้องมองถึง1คะแนนก่อนครับ โอ้โหเบียร์หลบดื้อๆแล้วยิงฉลับหรือเปล่าครับไม่ฉลับครับโอ้โห ยิงไม่ตรงกรอบเองจังหวะล็อกเข้าไปได้ดีแล้วครับโอ้โหดูจังหวะแบบนี้ เนี่ยเบียร์ต้องบอกว่าจังหวะพาจังหวะให้ทำได้ดีหมดครับวันนี้ขาดอย่างเดียวคือการตกสกอร์ครับ เอาแล้วลูกนี้ยิงโอ้โหยังดีไปตรงตัวครับ พุ่งเร็วมาไม่ผ่านครับโอ้โหมงทิ้งได้ครับตรงนี้ผู้การยังถอยไปประจำตำแหน่งได้เร็วครับ ทุ่มเร็วทันทีครับแป๊ะเอ้าเก็บบอลไม่ดีแล้ววิ่งอ้อมลูกนี้ไม่ถึงครับลึกเกินไป สาดยาวครับ ขวดมงทิ้งออกมา แปะถึงก่อนแต่ว่าจับบอลไม่ได้ครับแล้วกระโดดมาไม่มีใครครับจอย ขอสั้นออกมาขวดโอ้โหให้บอลลูกนี้ แล้วกระโดดโอ้โหไม่ถึงครับ ยังมีเวลาครับโอ้โหเวลายังเหลือเยอะครับตอนนี้จะทานอยู่หรือเปล่าครับผู้การครับตอนนี้ลงไปเน้นเกมรับแล้วครับมงทิ้งได้แท็กแจ็คเช็ดอีกทีหนึ่งขวด หนุนกลับมาครับทางขวาครับเตะทิ้งครับได้ไปลูกทุ่มครับทางขวาของอีสาม14ครับ เล่นสั้นครับ เจี๊ยบ เป้ เอาแล้วไปข้ามฟากไม่ดีครับลูกนี้ แจ็คโอ้โหเลี้ยงมาเจอขวดดิโอ้โหใหญ่ แม้ว่าขวดจะเล็กกว่าแต่ว่าจังหวะนี่ เร็วกว่าโอ้โหแล้วจะวิ่งอ้อมลูกนี้แท็กต้องเตะทิ้งครับ เราขอเปลี่ยนตัว โอ้เอาตอนนั้นโอ้กลับลงมาแล้วครับโอ้โหนี่แดนหน้ามีตัวจี๊ดครับ เกมสวนกลับนี่กลายเป็นต้องบอกว่าเปลี่ยนโอ๊ตลงมานี่โอ้ถือว่าเข้ากับแผนแบบนี้เลยครับ นี่ครับต้องการแค่ประตูเดียวทางด้านอีสำเพ็ง14ครับเวลายังเหลือครับ เป้หม่งทิ้งออกไปก่อนครับลูกนี้ตัดสินใจดีครับไม่เสียดายบอล ทุ่มยัดเข้ามาอ้าวจังหวะนี้ผู้การ เปิดครับแม่ฉลับแล้วก็หม่งทิ้งออกมาลูกนี้ บอลตกแล้วแป๊ะไม่ทันครับแม่ ขวดเช็ดมาไม่เป้เตะอีกทีหนึ่ง ทันหรือเปล่าไม่ทันครับยังเป็นลูกทุ่มของผู้การอีกแล้วครับ ได้ลูกทุ่มใน 3-4 รอบติดกันแล้วครับผู้การ แตกเอาแหมเกือบไปเสียดายบอลครับแจ็คเช็ดมาลูกนี้ฉลับแล้วออกอีกแล้วครับโอ้โห 4-5 รอบแล้วครับลูกทุ่มของผู้การ ยังไปแงะกลับมาไม่ได้ครับทางด้านอีสำเพ็ง14แล้วตอนนี้นะ ทุ่มไกลครับขนาดเส้นมาลูกนี้ มือครับแหมไปดันนิดเดียวครับแหมแต่ก็ฟาวครับ เล่นเร็วครับให้ออกมาขวดโอ้ยแล้วจะหลบลูกนี้เกือบไม่ผ่านโอ๊ตครับ ขนาดเส้นมาสวยครับเบียร์ จะไถไปไม่ได้โอ้แล้วไปฉลับเบียร์อีกก็ต้องมาสุดท้าย ดูครับ ทุ่มไกลออกมาเป้ โอ้ไม่ได้ครับโอ้จังหวะนี้ไม่โดนนะผู้การออกหลังครับโอ้คิกครับ เล่นเร็วทันทีครับ เอาแล้วไปเล่นลูกนี้เอ้าเบียร์แล้วปั๊มลูกบอลครับเบียร์จะลุยอ้าวไปโดนเบียร์อีกแล้วครับโอ้โห บอลไม่เป็นใจแล้วนะลูกแบบนี้ กระโดดมาลูกนี้เอ้าแล้วตีนโอ้โหไม่ตรงกรอบ โอ้นี่ถ้าตรงกรอบหายเลยครับ โอ้โหสองตัวออกมาแล้วไปยืนแค่ๆกลางๆอยู่ครับ โอ้เช็ดได้อีกทีหนึ่งปั๊มกัน จังหวะสองเอ้าแปะขโมยมาได้ครับ ซ้ายมีขวามีโอ้โดนดีเลยจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับนี่ครับ โอ้โห ดูครับฟรีคิกครับ คู่ต่อไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับเกมระหว่างป่าหมีกับเสมหะครับยังไงเตรียมตัวได้เลยถ้ามาถึงสนามกันแล้วครับ โอ้โหดูครับ ฟรีคิกยิงโอ้โหปะ โอ้ไม่ปานนี่ครับลูกนี้ดูครับ จะเปลี่ยนตัวอีกคนนึงครับในน้ำผู้การครับ โอ้โหเวลาไม่คอยท่าแล้วครับตอนนี้นาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับแล้วทดเวลาบาดเจ็บแค่1 นาทีครับ จอยกระโดดมาสวยด้วยเอาไปวิ่งมาลูกนี้ให้แล้วเด้งๆยิงโอ้โหเพียเหลือเชื่อครับลูกนี้ไม่ได้ประตูตีเสมอครับโอ้นี่หลุดเน่งๆเลยแล้วไหลมาไม่มีใครประกบครับโอ้โห เหลือเชื่อครับเบียร์ครับ โอ้โหจังหวะนี้แปรผิดเหลี่ยมไหมครับโอ้ดูครับลูกเสาไกลครับตั้งใจจะแปรย้อนกลับไปเสาสองครับ โอ้โหดูครับเหลือเชื่อครับนี่ไม่ได้ประตูตีเสมอนี่จริงๆบอลเป็นใจแล้วด้วยครับ จังหวะที่เรียกว่าปั๊มบอลนี่เอาชนะมาได้ครับโอ้โหดูครับวันนี้ อีสำเพ็ง14ครับตอนนี้ตกที่นั่งลำบากครับ โอ้โหลงมาสวยด้วยครับ แล้วให้บอลไม่ดีครับขวดโอ้โหดูครับเพื่อนเนี่ยถลำไปแล้วครับ น่าจะให้ตัวข้างหน้าแป๊ะหรือเบียร์ก็รออยู่ทางด้านซ้ายครับ ไปเลือกให้ทางด้านขวาที่ทางด้านเจี๊ยบครับโอ้โหแล้วไม่ดีครับตรงนี้ เตะทิ้งเลยครับอ้าวโอ๊ตเก็บได้แล้วจังหวะนี้ปั๊มกันไม่ฟาวครับ อ้าวแจ็คโอ๊ต ดูครับเลี้ยงโอ้โหนี่เลี้ยงดูครับจังหวะซ้ายทำดูต่อข้างไปเอง ทุ่มเร็วทันทีครับ เตะทิ้งเลยครับผู้การโอ้โห ทำยังไงก็ได้ครับให้ไม่เสียประตูครับพวกเขาจะเป็นผู้ชนะครับโอ้โหเกมนี้ดราม่าจริง ขวดตอกส้นไปไหนอะยังได้ครับแปะ หลบมา1 2แปะเข้าในแล้วไหลทะลุเด้งๆไม่ยิงอีกเบียร์เอ้าโอ้โหเหลือเชื่อครับ ลูกนี้ไม่โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับยากครับ ลูกนี้ไม่ได้ครองบอลไม่ได้ได้เปรียบครับเบียร์ครับโอ้โหจังหวะครองบอลแล้วเรียกว่า 50-50 ผู้รักษาประตูคว้าจากขาเลยครับ ไม่ได้ไปคว้าข้อเท้าคว้าที่บอลลูกนี้ไม่ฟาวแน่นอนครับ จังหวะแรกเนี่ยเบียร์ไม่ยิงครับโอ้โหถ้าเบียร์ยิงจังหวะแรกเลยน่าจะมีโอกาสครับโอ้โหดูครับพอไม่ยิงแล้ว ตัดสินใจเนี่ยวันนี้โอ้โหตัดสินใจไม่ดีครับ ดูครับวันนี้ถ้าเกิดพวกเขาไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียวจะไปโทษใครไม่ได้เลยทางด้านอีสำเพ็ง14เพราะว่าโอกาสเน่งๆของพวกเขาเนี่ยหลายต่อหลายครั้งครับแม่วันนี้ยิงทิ้งยิงขว้างกันไปเองครับ ผิดกับทางด้านผู้การครับมีโอกาสไม่มากครับอาจจะน้อยกว่าด้วยครับถ้านับจากโอกาสครับแต่ทำได้ครับดูครับนี่ความแตกต่างของฟุตบอลเนี่ยเกมฟุตบอลอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้การต่อเกมอาจจะไม่สวยงามครับแต่ว่าโอ้ การตัดสินเนี่ยฟุตบอลเนี่ยดูกันที่สกอร์ครับใครได้มากกว่ากันครับ การเล่นให้ชนะคู่แข่งไม่ยากครับยิงให้มากกว่าแค่นั้นครับเกมกีฬาฟุตบอลเข้าใจง่ายๆครับ เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกช่วงท้ายเกมแล้วครับของผู้การครับ ฟรีคิกยิงแล้วจันแหลบ ไปทิ้งเลยครับแป๊ก โอ้เราผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับทั้งอีสำเพ็ง14แล้วก็ผู้การครับโอ้โหวันนี้เป็นไปได้ครับผู้การครับ โอ้นี่ประตูโทนจากฮีโร่ทางด้านแจ็คครับดูครับ โอ้วันนี้หัวดีจริงๆครับน่าเอาไปผลิตเป็นเครื่อง DVD ครับแจ็คโอ้หัวดีมากครับ วันนี้ทำประตูโทนครับนานๆจะมาลงช่วยทีมแล้วก็แม่วันนี้มาถูกที่ถูกเวลาจริงครับ เอาชนะอีสำเพ็ง14อันดับนี่ต่างกันเยอะครับสองทีมนี้แต่ว่าเป็นผู้การครับเอาชนะไปได้ครับ